สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายหลอดจะพาพี่น้องมาชมสวนคุณตาข้างบ้านจ้ะ พามาดูบวบหอม บ้านเฮาเนาะ ทางบ้าน ทางบ้านของยายหลอดนี่ก็คือ จะปลูกผักพอได้กินได้อยากพี่น้อง เหลือก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนาะ ช่วงนี้อากาศหนาวน้ำหมอกลงปลูกผักหยังก็งามหมดจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ปลูกหลายเพราะว่าบ่มีน้ำไหลเนาะ ทางเราใช้น้ำประปากะ ถ้าปลูกหลายก็จะบ่ไหวเรื่องค่าน้ำเนาะ ปลูกพอแต่ได้กินพอบ่ได้ซื้อ คือ มีกินในครัวเรือนเนาะพี่น้อง เก็บบรรยากาศสวนข้างบ้าน ทางบ้านนอกทางชนบทเราพี้ล่ะจ้ะ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้บวบก็กำลังติดลูกหลายจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกข้างหนึ่งเป็น ฝั่งทางนี้เป็นฟักทองจ้ะ ปลูกตามตะคองเนาะเพื่อนๆ ปลูกตาม กำลังติดลูกเลยค่ะ กำลังสวย นี่จ้ะ ที่จริงดกมากแต่ว่า คือปลูกแบบธรรมชาติเนาะ ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยคอกจ้ะ ก็เลย หรือว่าสิเป็นเพิ่นดกมากหรือเปล่า ลูกเพิ่นก็เลยหล่นเนาะ แต่ว่าก็เหลือเยอะอยู่จ้ะ ปลูกประมาณสิบหลุมนี่แหละค่ะพี่น้อง ปลูกประมาณสิบหลุมกะ ฟักทองที่เห็นนี่ก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าลูกค่ะ จะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเนาะ สวนข้างบ้านจ้ะ คุณตาปลูก ขยันคักเนาะผู้เฒ่า เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังจ้ะ เพิ่นก็เลยปลูกรั้วปลูกสวนเนาะ พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งรั้วสวนทางบ้านพู้นล่ะค่ะ ปลูกฟักทองก็ดีเดะค่ะ คือทางบ้านนอกเราก็กิน กินยอดก็ได้เนาะ กินผลก็ได้จ้ะ หรือว่าจะกินดอก กินได้เกือบจะทุกส่วนของเพิ่นเนาะ ลูกกำลังสวยเลยค่ะ ส่ำนี้กำลังป่นแซ่บเนาะ กำลังป่นแซ่บ ป่นฟักทองอ่อน ซุป ซุปฟักทองอ่อนเนาะ อากาศหนาวคักจ้ะ ทางอุบลเนาะ อากาศหนาวคัก สองสามมื้อมานี้จ้ะหนาวแรง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสวนทางหน้าบ้าน ตอนนี้ก็คือพริกค่ะ พริก พริกกะเหรี่ยง แต่ว่าบ่ค่อยสวยปานใด เพราะว่าดินเพิ่นบ่ได้ว่างจักเทื่อ ดินเพิ่นบ่แห้งจ้ะ เพราะเวลาปลูกของมันก็บ่ค่อย คือเราบ่ได้พักดินเนาะ เวลาปลูกของก็จะบ่ชัดปานใด แต่ว่าก็
ไป
พอได้กินอยู่ค่ะ พอได้กิน ตามประสาบ้านเราเนาะค่ะเนาะ